เฮ้ย มีพวกฟังสิ เรือนั่นมาแล้ว
ตกลงเธอมาที่นี่ได้ยังไงเหรอ
คือ ฉันกับเพื่อนเจอปัญหาเข้าแล้วเราแยกกัน
เดี๋ยวก่อนเธอพูดว่าเพื่อนเหรอแบบคบกันอยู่ หรือแค่เพื่อน
ว้าว
คือฉันกลับไปช่วยเขาแต่ฉันว่าเขาช่วยฉันไม่ได้
ไม่ได้ หรือไม่ช่วยล่ะ
โอ้
เพื่อนของเธอมีชื่อไหม
เขาบอกว่าเขามีอยู่หลายชื่อ
โอ้ให้ตายขอเดานะบอชไอ้ดัง
หรือเฮ้ยออกจากถังขยะ
อ่าฮะ
ต้องแยกกันจริงๆเหรอ หรือเขาบอกว่าอยู่ตามลำพังจะดีกว่า
เดี๋ยว คุณรู้ได้ไงกันอะ
เพราะเรารู้จักเขาไง
เขาเป็นหมาป่าเดียวดาย
เขาเป็นผู้ชายเดี่ยว
ร้ายกว่าใคร ไงกลับรักเขา ชอบหักอกสาวนะพ่อคุณ ร้ายจริงเนาะ ใครก็เธอทูลฉันก็คุณว่าเป็นฉันเคยเรื่อยมา ร้ายก็รู้ ร้อนอยู่เรื่อยไป ซ่อนเล่ห์กลไว้แสนไร้ค่า ร้ายดีนัก รักเขาเรื่อยมา เอาอย่าหวังเลยว่าเขายอมสยบให้เธอ
ได้ก็ไม่เคยเปลี่ยน
ฟังนะ มาเมื่อไรก็มาไม่ให้ตั้งตัว วุ่นวายปวดหัวทุกทีที่เจอ ก็รู้ว่าเขานี่ไม่มีเบอร์ เพลอเมื่อไรหายแวบเลยน้องร้ายกว่าใคร ร้อนไปทุกที่ ไม่เห็นมีอะไร ให้จ้องก็ร้ายอย่างนี้ ควรหรือที่มองเอาก็รู้ต้องเป็นฉันนี้เรื่อยไปฟังนะที่รักก็รู้ต้องเป็นฉันนี้เรื่อยไป ก็รู้ต้องเป็นเช่นนี้เรื่อยไป
แทรมเหรอ?